อากาศก็หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย พาย่างไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปทำงานไกลเติบพี่น้องเอ้ย หลังแรกแคนเซิลพี่น้องเอ้ย บ่สำบาย แต่ว่าบริษัทก็จ่ายคือเก่าดอกพี่น้องเอ้ย อากาศหนาว ขี้มูกไหล ลูกค้าก็อยู่บ้านนะหลังนี้พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดพร้อม รีดผ้าพร้อมเด้อพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ โอ้ย แต่แม่นลาวคักพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาด สองห้องน้ำว่าซั่น สองห้องนอน แล้วก็ห้องครัว ทำความสะอาด แล้วก็รีดผ้าพี่น้องเอ้ย รีดผ้าปู <laughs> รีดผ้าปู ผ้าห่มปลอกหมอนจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หลังหานี่ ที่จริงบ่อยากรับงานนะพี่น้องเอ้ย เจ้าของบริษัทบอกว่า เจ้าคือบ่รับรีดผ้านำแหน่ โอ้ย บ่เลยว่า ตั้งแต่ทำความสะอาดก็ยังบ่รอด ยังสิไปรีดผ้าอยู่ว่าซั่นเนาะ เจ้าไปหาคนใหม่เถอะว่าซั่นเนาะ ข้อยบ่รับประกันว่าข้อยเฮ็ดได้ <laughs> แต่ข้อยรีดได้อยู่ดอกพี่น้อง ข้อยบ่อยากรีด <laughs> คร้าน <laughs> มันหยังยุ่งยาก ไหนสิแล่นมาทำความสะอาด ไหนจะมารีดผ้าอีก โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เสียเวลาพี่น้องเอ้ย พอกระเทอะ โอ้ย รถคือ สิข้ามทางก่อนพี่น้องเอ้ย เข้ามาฝั่งพี้ดีกว่า ย่างไกลอยู่นะ
Men alla klädde väl upp sig lite grann till skolfotot. Det var väl därför.
De gör inte så här på skolfoten.
เขาเลิกโรงเรียนนะ เจ้าของบ้านก็สิอยู่บ้านติพี่น้องเอ้ย บอกให้เพิ่มชั่วโมงก็บ่เพิ่มนะ บ้านหลังนี้ เพิ่มให้เป็น 4 ชั่วโมงก็ยังไคเลย 4 ชั่วโมงก็ประมาณ เฮ็ดทั้งหลัง อันบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดเด้ บ่ได้เฮ็ดเยอะพี่น้อง เฮ็ดประมาณนั้น สองห้องน้ำ แต่ว่ารีดผ้าอันที่ยากพี่น้อง รีดปลอกที่นอน แล้วก็ปลอกหมอน หมอนเพิ่นน่ะ โอ้ย หลายพี่น้อง ความนอนคนเดียว ผัวก็บ่มี มันนี่ ยาย ผัวตาย <laughs> นอนผู้เดียวหมอนเป็น 10 พู้นน่ะ เปลี่ยนอันปลอกหมอนประมาณ 10 ใบ โอ้ย แต่แม่นลาวคัก นอนผู้เดียว สงสัยอันนั้น <laughs> สงสัยหัวสิใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนปลอกหมอนหลายพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ารถ รถยังบ่มาอยู่ ย่างแต่สิฮอด คันสิถ้ารถพอดีฮอดบ้านลูกค้าพี่น้องเอ้ย นี่โรงเรียน <coughs> ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนกลับก็ย่างนะพี่น้องเอ้ย ย่างกลับเด้ บ่ขึ้นดอกรถเมล์ นานมา 30 นาทีมาคันหนึ่ง แถวนี้นะ ก็ได้ขานถ่าตั๊ว ย่างเอานี่ฮอดก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างเอาก็ประมาณ 18 19 นาที ฮอดสถานีรถไฟ พาพี่น้องย่างพี่น้องเอ้ย มาชมบรรยากาศ <sighs> ดูใบไม้ร่วง ร่วงในตะกร้างพี่น้องเอ้ย ในตะกร้างเนี่ย พู้น อีกไกลเติบพี่น้อง อีซอยหน้าพู้น มันเป็นซอยพี่น้อง เลี้ยวซอยหน้า คันมันเจอป้ายรถเมล์กับพี่น้องเลี้ยวนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ 2 อาทิตย์ แถวนี้เฮ็ด 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่งพี่น้อง บ้านหลังนี้นะ 2 อาทิตย์เทื่อ คันให้คนอื่นมาก็คือสิบ่รอดดอก เฮ็ดบ่แล้ว เพราะว่ามันสกปรกพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ข่อยเฮ็ดได้ บอกกับเจ้าของบริษัทว่า คือสิบ่มีไผเฮ็ดได้คือข่อยดอก อันหลังนี่นะว่าซั่น แต่ข่อยเฮ็ดได้ผู้เดียว <laughs> อียายนี่ลาวก็บ่เอาไผนะ เอาแต่ข่อยผู้เดียวนี่ล่ะ อียายผัวตายนี่ เฮ้ย พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพร้อมพี่น้องเอ้ย ย่างไกลว่าข้อยเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย การเฮ็ดงานของข้อยแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ย่างพี่น้องเอ้ย <laughs> วันจันทร์นั่นก็ย่าง วันอังคารก็ย่างไกล จากบ้านลูกค้า กว่าจะถึงบ้านลูกค้านะไกลพี่น้องเอ้ย แต่ละหลังสู้ชีวิตไปพี่น้องเอ้ย คันบ่สู้ไผสิเลี้ยงพี่น้องเอ้ย บ่มีสามีเลี้ยงพี่น้อง มีแต่เลี้ยงสามีพี่น้องเอ้ย ชีวิตข้อย อยู่เมืองไทยก็พอปานนั้น <laughs> อยู่เมืองไทยก็เลี้ยงสามี อยู่เมืองนอกก็เลี้ยงสามี นี่ล่ะเอิ้นคนเก่ง <laughs> คนเก่งพี่น้องเอ้ย ภูมิใจว่าซั่น ภูมิใจไปไหนก็ทำงานด้วยตัวเอง ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าปลอบใจเจ้าของนะพี่น้องเอ้ย คันมีคนเลี้ยงก็สิเอาใหม่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เมามอยก่อนเฮ็ดงานนะพี่น้องเอ้ย น่าเลี้ยวป้ายหน้าพี่น้อง ใกล้ละถึงบ้านลูกค้า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ความยาวก็ส่ำคลิปวิดีโอคลิปนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ข้อยพาฮอดเจ้าย่างไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อ มื้อนี้ใส่รองเท้าแบบสบายๆ พี่น้อง บ่ได้ใส่กันน้ำมาได้รองเท้าก็ได้ คันฝนตกก็เปียกหมดหยอดมันนี่ รองเท้าก็ได้ ใส่รองเท้าขนแกะขนแพะมา <laughs> ขนหมีมา <laughs> ย่างมันจั่งเบาพี่น้องเอ้ย คันใส่รองเท้ากันน้ำมาหนักเป็นประมาณเกือบโลพี่น้องเอ้ย 30 ขีดนี่ก็รองเท้าหนักหลาย เลี้ยวนี่พี่น้อง บ้านลูกค้า ถึงแล้ว ถึงแล้ว บ้านลูกค้าก็ได้ ประจำ บ้านลูกค้าประจำพี่น้อง 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่ง หลังแถวๆ นี้ ตอนกลับก็ย่างกลับเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตประจำวันของสะใภ้สวีเดนจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาเมามอยสู่ฟังพี่น้องเอ้ย ชีวิต วิ่งทำงาน <laughs> วิ่งทำงานแหละพี่น้อง แต่ว่าการเดินทางก็ม่วนไปอีกแบบพี่น้องเอ้ย คันลูกค้าบ่อยู่บ้านก็สำบาย โอ้ย ลูกค้าอยู่บ้านรถแดงไปเจอจอดอยู่ <laughs> บ่แม่นหยังดอก รำคาญพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่บ้านไหนจะโทรศัพท์ คันเฮาดูดฝุ่นก็ปิดปุ๊บ เพราะว่าเด้ คุยโทรศัพท์ เพราะว่าประชุม เพราะว่า โอ้ย แต่มันน่าใหญ่ ประชุมก็แทนที่สิ มื้อบ่ทำความสะอาดบ้าน มันละคัก นี่ละบ้านหลังนี่ละพี่น้อง ลูกค้า 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่ง นี่รถเราคันแดงๆ นี่ เฮ็ดงานอยู่บ้านนะยายนี่ บ่ไปเฮ็ดงานนอกบ้านดอก ตั้งแต่ไวรัสมา นี่บ้าน คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องสะใภ้สวีเดนแหน่เด้อจ้า